สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับผม นะครับ วันนี้มีพระมาแบ่งปันกันนะครับ วันนี้จัดสมเด็จชุดใหญ่เลยครับ นี่สมเด็จล้วนๆเลยนะครับ นี่คอสมเด็จนะครับ คอเนื้อผงอย่าพลาดนะครับ เด็ดจริงครับนะครับ ชุดนี้คัดมาเลยนะครับ ก็ราคาก็พอสมควรครับ FC นะครับ ทุนมาแรงพอสมควรนะครับ ก็แบ่งปันกันเช่นเคยครับ นะฮะคัดพยายามคัดเนื้อคัดพิมพ์นะครับ FC ราคาก็แบ่งปันกันให้ซื้อกันได้เนาะนะครับ ต่อมามีกำไรผมก็แบ่งนะครับ แต่ถ้าต่อต่ำมากเกินมันก็ไม่ไหวนะครับ FC นะครับ ต้องขอโทษด้วยนะฮะขออภัยด้วยนะครับ ถ้าแบ่งไม่ได้นะอย่าเคืองกันนะครับผม ต่ำกว่า50ต่ำกว่าครึ่งนี่มันก็นะมันก็ไม่ไหวนะครับ FC นะครับ เพราะผมไม่ได้ขายแพงมากนะครับ หน้าพระแบบนี้นี่อยู่มือแข็งๆมือใหญ่ๆนี่ก็ ขายกันหลักหมื่นนะครับ ผมเอาแค่ พออยู่ได้นะครับ พอได้แบ่งปันนะครับ อ่ะมาครับ FC ไม่ให้เสียเวลาวันนี้มีหลายชิ้นหลายองค์เนาะ นะครับ นี่พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่องค์นี้จะเป็นพิมพ์คล้ายๆพิมพ์ลุงพุทธนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่หลังเน่าเลยครับ FC เห็นไหมฮะ หลังนี่โหนะครับ มันมากครับ FC เห็นไหมฮะ นี่พิมพ์ เหมือนพิมพ์ลุงพุทธเนาะนะครับส่องให้ชมเลยนะครับ นี่ เก่าแห้ง มัน นี่ครับ FC ลึกนะครับพระลึกดี นี่ เก่านะครับ พิมพ์สวยด้วยครับ นี่ คล้ายๆองค์ดารานะครับผม คมชัดลึกเห็นไหม นี่ครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ พิมพ์ลุงพุทธนะครับ นะครับ ชมด้านข้าง นี่ครับด้านข้าง พระแห้งนะครับ เป็นพระเก่าเก็บนะครับ แต่มีมวลสารนะ FC สังเกตดูนะครับ มวลสารเห็นด้านข้างนะครับ เห็นจากการตัดนะครับ ตรงนี้ต้องไปห้อยหน่อยนะครับ ไปห้อยขึ้นคอใช้สักพักหนึ่งนะครับ ให้โดนไอเหงื่อนะครับ พระจะนุ่มนะฮะ จะหนึกนุ่มนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ พระผ่านการใช้มาแล้วก็เก่าเก็บนะครับ ใช้แล้วเก็บเนี่ย ก็จะแห้ง ครับ นี่ เก่าปึกเลยครับ FC นะครับฟอร์มสวยนะครับ นี่หลังนะครับ นี่ฮะ หลังมันมากครับ FC นี่ครับ นี่ พระนี่เคยสภาพใช้จนเนื้อเก่าจนเน่านะครับแล้วก็พอไม่ได้ใช้เขาเก็บไว้ก็จะแห้ง นี่ครับเห็นไหมฮะ นี่ฮะเนื้อเป็นไตๆเลยครับ นะฮะ เนื้อโหดมากครับ FC นะครับ อันนี้ถ้าโดนเหงื่อนะครับจากการใช้สักหน่อยนะครับ นี่ สวยเลยแหละนะครับ FC นี่ครับหลังเป็นแบบนี้นะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพิมพ์ลุงพุทธนะครับผม เอาเท่าไหร่ดี เปิด 6,500 นะครับ FC นะครับเปิด 6,500 ครับ ซื้อได้เท่าไหร่สวนมานะครับไม่ขาดทุนก็แบ่งได้แคปหน้าจอนะครับ FC แคปหน้าจอแล้วทักมาครับผม แคปหน้าจอแล้วส่งมานะครับ องค์แรกผ่านไปพิมพ์ใหญ่ อ่ะมาถึงพิมพ์ใหญ่องค์ที่2องค์ถัดมานะครับ นี่ครับ นี่ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนี่ฮะ องค์นี้ก็เนื้อจะประมาณหนึกนุ่มหน่อยนะครับ มีหนึกนุ่มนะครับ แต่พระก็ถือว่าแก่ปูนนะครับแกร่ง นี่ฮะ เนื้อสวยอยู่นะครับ FC นี่พระลำลำ พิมพ์ทรงสวยดีนะครับ เนื้อก็โซน ขาวอมเหลืองหน่อยๆนะครับผม ชมด้านข้างครับ นี่ ด้านข้าง ส่องให้ชมคร่าวๆนะครับ FC นะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับก่อนจะเช่าหานะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มนะครับผม นี่ครับ นี่ ข้างก็สวยนะครับ FC ปรับไฟแป๊บนึง ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าอย่างนี้นะครับ ผ้าเอียงๆด้านหลังนะครับ นี่ครับ ด้านหลัง ประมาณนี้ครับ FC นี่ ด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ เปิดเท่าไหร่ดี เบาๆ 4,500 เอาไวๆ นะครับ FC แคปหน้าจอแล้วก็ทักมาครับ 4,500 บาทครับ 4,500 ครับแคปหน้าจอแล้วทักมานะครับ องค์ที่2องค์แรกเมื่อกี้เปิดไป 6,500 นะอันนี้ผมปรับราคาให้ นะครับเอา 4,500 เท่ากันครับ FC องค์นี้ก็ 4,500 นะครับนะ จะได้เอาไวๆเนาะเอา จัดกันเบาๆเอาไวๆนะครับ และตัดสินใจกันง่ายนะครับมา องค์นี้ พิมพ์ใหญ่ เช่นกันครับนี่องค์นี้หลังเด็ดเลยครับ เนี่ยยังไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลยได้มาอย่างนี้เลยครับ นี่ ทรงสวยหลังสวย นี่ครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังอีกหนึ่งองค์ ครับ นี่ จุดขายอยู่ที่ด้านหลังนะครับ FC นะครับนี่ ส่องให้ชมกันเลย นี่ครับ ค่อยๆชมครับ FC นะครับ นี่ครับยังไม่ได้ล้างไม่ได้เลยครับมาอย่างนี้เลยครับ FC พระแก่ออกจากกรอบเก่านะครับ นี่ครับกรอบเก่าเลี่ยมเปิดหลัง คลาสสิกดีครับตรงนี้นะครับ ถ้าล้างก็น่าจะสวยนะครับ นี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเนาะ แต่ถ้ายังอยู่ ผมก็จะล้างหน่อยก็จะสวย ราคาก็จะอัพขึ้นอีกได้นะครับนี่ด้านข้างครับ นี่ฮะ ข้าง ฟอร์มสวยนะครับตรงนี้ได้หลังสวยนะครับ นี่ครับโอ้หลังนี่นะ นี่เห็นไหมฮะเด็ดเลย เด็ดเลยครับ FC หลัง ชมชมชมส่องให้ชม นี่ นี่ นี่ครับโอ้โหดูเนื้อตรงนี้นะครับ FC นี่ครับเด็ดเลย สวยเลยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมว่าไปไวแน่ครับ นี่ อย่างนี้ผ้าอย่างนี้ถ้าเลี่ยมทองนี่ในตลับนะใส่ตลับทองหน่อยนะไปเลยนะครับ ราคานี่ไปไกลเลย ครับ ผมเอาไม่แพงองค์นี้นะครับ องค์นี้เอา 6,500 ครับ FC เอาไวๆ เห็นมวลสารไหมครับนี่ เห็นไหมครับ บรรยายด้วยภาพนะครับดู เอาไวๆครับ FC 6,500 บาทครับองค์นี้พิมพ์ใหญ่ สวยฟอร์มดีเห็นไหมฮะ ฟอร์มสวยเลยครับ FC นี่ เนื้อสวยนะไม่ธรรมดานะครับเห็นไหมฮะ พระนี่คราบเหงื่อคราบอะไรอยู่ครบเลย นะครับคราบจากการใช้นะครับ นี่ อ่ะ 6,500 ครับแคปหน้าจอแล้วทักมาครับผม แคปหน้าจอแล้วส่งไลน์มานะครับ 6,500 บาท ว่ากันไปตามความงามนะครับผม มาถึงองค์นี้นะครับพิมพ์เจดีย์วัดระฆัง ทรงเจดีย์วัดระฆังครับ FC นี่องค์นี้เด็ด เด็ดเลยนะครับ EP นี้เด็ดหลายองค์นะครับ จัดว่าเด็ดนี่ทรงเจดีย์วัดระฆัง เนื้อตุบตับส่งให้ชมเลย นี่ นี่ครับ นี่ครับเนื้อสวยมากนะครับ FC เห็นไหมครับ นี่ สวยๆแบบนี้เท่าไหร่ดี นี่ครับ เนื้อเนาะ พระไม่หักไม่ซ่อมนะครับตรงนี้สวยมาก นะครับ FC ดูดีๆนะดูดีๆนะครับอย่าพลาดนะครับผม พลาดแล้วพลาดเลย ต่อดีๆนะครับต่อดีๆมีโดน นะครับ ทรงเจดีย์ดูดีๆโอ้ดูด้านข้างครับ FC ปึ๊กเลยครับมวลสารนะครับ นี่ข้างสวยมากตรงนี้นะครับ บอกเลยว่าอย่าพลาดนะครับ เอาไม่ถึงหมื่นนะครับแบบนี้ ถ้าอยู่มือคนอื่นนะครับมือเก่าๆ ขายเก่งๆหลายหมื่นนะครับตรงนี้ขายเป็นแสนยังได้นะครับภาพแบบนี้นะ ผมเอาไม่ถึงหมื่นนะครับ ก็ไม่ได้ได้บ่อยๆนะครับ ยามได้ก็ได้นะครับ ด้านข้างเด็ดเลยนะครับ โอ้โหสวยจริงตรงนี้นะครับ นี่ด้านหลังครับ ด้านหลังครับ FC พระอย่างนี้นะไปได้ไกลครับ FC นะครับ องค์นี้ผมเปิด 8,500 นะครับ FC ไปได้ไกลนะครับองค์นี้นะครับอย่าช้าเชียว นี่ครับ ใส่ตลับทองเข้าไปนี่งามเลยนะครับ นี่ครับ ทรงเจดีย์วัดระฆังครับผมนี่ สุดติ่งของนี้นะครับแคปหน้าจอและทักมาครับ 8,500 ครับ FC ต่อดีๆต่อดีๆนะครับ นี่ 8,500 ครับผม สวยจริงตรงนี้นะครับ มา เจดีย์อีกหนึ่งองค์นะครับตรงนี้เจดีย์ใหญ่ เนี่ยเมื่อกี้เจดีย์เล็ก วัดระฆังเช่นกันครับอันนี้มีซ่อมนะครับ แต่สภาพโดยรวมน่ารักสวย มีซ่อมนะครับ ตามที่เห็นครับหลังนี้เด็ดเลยไหม โอ้โหพระมีจุดขายทุกองค์นะครับวันนี้นะครับ EP นี้นะครับอย่าพลาดนะครับ FC นี่ องค์นี้ก็เนื้อหนึกนุ่มนะครับ เป็นโซนเนื้อละเอียดนะครับผมเอาเมื่อกี้เนื้อตุบตับตรงนี้เนื้อละเอียด นี่เห็นไหมฮะ โอ้พระ หักนะครับหักเก่า ซ่อมแบบบ้านๆติดกาวมาอย่างเดียวแต่ว่า โดยรวมพระยังน่ารักยังสวยนะครับ นี่ไม่สึกนะครับผม มีตรงนี้บิ่นไปนิดหนึ่งนะครับเห็นไหม ตามรูปตามภาพตามคลิปเลยครับผม นี่ เด็ดนะครับเด็ดนะครับดูดีๆดูแล้ว ทักมาให้ไวนะครับพระแบบนี้นะ นี่ ช้ามีคนแย่งแน่นอนครับ FC ชมด้านข้างนะครับนี่พระเคยลงรักนะฮะเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับ เด็ดเลยด้านข้างนะครับ นี่เนื้อหนึกนุ่มนะครับ เนื้อแน่นหนึกนุ่มนะครับ นี่ หักก็ไม่ใช่อุปสรรคในการ เช่าหานะครับไม่ใช่อุปสรรคในการใช้นะครับนี่ เอาว่าดูฟอร์มแล้วเนี่ยนะครับ โอ้โห ยังงามนะครับ ฟอร์มอย่างงามนะครับชมด้านหลัง ด้านหลังนี่เด็ดเลยนะครับ FC นี่หลังสวยนะครับตรงนี้ หลังแน่นนะครับตึงมือ นี่ฮะ นี่ ไม่ธรรมดานะครับตรงนี้ FC หักๆอย่างนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ เท่าไหร่ดี 7,500 นะครับ FC 7,500 ครับแคปหน้าจอ ส่งมาทักมานะครับแคปหน้าจอ 7,500 ครับ FC ทรงเจดีย์วัดระฆัง ง่า บอกแล้วเด็ดครับ EP นี้นะครับอย่าช้านะครับชมแล้วก็อย่าช้าเนาะนะครับช้าก็อดแล้วครับ พระฟอร์มนี้นะ ราคาหลักพันในบางที มันก็ไม่ได้ซื้อกันได้บ่อยๆนะครับผมอันนี้พระ เป็น พิมพ์ ฐานคู่ บางขุนพรหมนะครับ ฐานคู่นะตีเป็นฐานคู่นะครับ นี่เนื้อสวยนะครับตรงนี้เนื้อจัด ฐานคู่บางขุนพรหมนะครับ นี่ครับ FC เนื้อสวยนะครับ นี่ ครับ โอ้ เนื้อไม่ธรรมดา นี่ วันนี้เน้นเดิมๆนะครับ เน้นเดิมๆมายังไงขายอย่างนั้นนะครับ มาแบบไหนขายแบบนั้นนะครับ นี่ ชมด้านข้างครับฐานคู่บางขุนพรหมนะครับ ทุกองค์ที่บอกราคาไปคือราคาจบนะครับผมขายจบนะครับนี่ด้านข้าง ขายจบทุกองค์ครับไม่ได้ประกันนะครับผม FC หลายๆท่านที่ติดตามอยู่ก็จะรู้กันเนาะ ราคานี้นะครับจบที่ความชอบนะครับผม หูด้านข้างเด็ดมากครับ ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้แท้นะครับผมดูให้รักนะครับแล้วค่อยแบ่งไปผมไม่ประกันนะครับราคานี้นะครับคุยกันตรงๆนะครับผม ชมด้านข้าง ประกันต้องว่ากันหลักล้านนะครับพระสมเด็จนะครับ อยู่ที่ตาท่านนะครับดูเป็นก็ได้ของดี นะครับผม นี่ดูชอบดูใช่ก็ได้ของดีไปนะครับ ถ้ายังดูไม่เป็นหรือดูไม่ชอบก็อย่าเพิ่งเช่าไปนะครับผม ด้านหลังครับ ครับ ถ้าเช่าแล้วกลัวเก๊เช่าแล้วกลัวไม่ดีก็ ชมไปก่อนนะครับผมนะไม่ว่ากันนะครับนี่ มีเปิดผิวตรงนี้หน่อยนะครับ ชมไปก่อน ยังไม่ชอบหรือว่าอะไรก็นะครับอย่าเพิ่งเช่านะครับผม สมเด็จนะครับสมเด็จเสร็จทุกรายเขาว่าไว้นะครับ <laughs> ใครเสร็จใครไม่รู้นะครับผมขายอย่างเดียวนะครับ ไปแท้ไปอะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับผมขายอย่างเดียวนะครับ นี่ผมไม่ใช่เซียนนะครับผมเป็นนักขายนะครับผม <laughs> นะครับ ฐานคู่วัดบางขุนพรหมนะครับผมองค์นี้นะครับ 6,500 ครับ FC 6,500 บาทครับผมไม่แพงนะพระฟอร์มนี้นะครับแคปหน้าจอนะครับทักมา EP นี้ฟอร์มสวยทุกองค์นะครับ FC มาถึงองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซม นี่หลังเด็ดเลยครับฐานแซมบางขุนพรหมนะครับพระมีการเซาะนิดหน่อย เซาะคาบกุหรือเปล่านะครับนี่แต่เนื้อเด็ดเลยครับ FC นี่ครับ โอ้โหเนื้อจัดมากเห็นไหม นี่ ดูเนื้อนะครับผมตีเป็นบางขุนพรหมนะที่จริงพระล่ำนี่ตีเป็นวัดระฆังก็ได้นะองค์นี้นะครับ แล้วแต่ท่านนะครับผมแล้วแต่ท่านเลย นี่ครับฐานแซม นี่ โอ้โหเนื้อนะครับผ่านการใช้การล้างการเซาะมาสารพัดนะครับ แต่เนื้อจัด นะครับเนื้อจัดมาก นี่ ไม่ชัด นี่ โอ้เนื้อเป็นเทียนเลย แต่แกร่งนะครับนุ่มแต่แกร่ง แปลกมากนะครับ นี่ก็มาเดิมๆนะครับถ้าล้างน่าจะสวยนะครับ นี่ เนี่ย โอ้เด็ดเลยครับตรงนี้นะครับเนื้อเด็ดเลย หลังสวยมากครับตรงนี้นะครับ ชมด้านหลัง โอ้โหดูเนื้อนะครับ FC นี่จุดขายที่ด้านหลังครับนี่ สมเด็จได้หน้าอย่าลืมหลังนะครับนี่หลังต้องดี นะครับหน้าดีหลังไม่ดีก็จบ ต้องหน้าดีและหลังดี หน้าดีไม่มากหลังดีก็จบเหมือนกันนะครับนี่ จบที่ความชอบนะครับผม ฐานแซมบางขุนพรหมองค์นี้นะครับสภาพน่ารักนะครับผมน่ารักดี เนื้อโหจัดมากตัวจริงนะครับเห็นเนื้อแล้วต้องร้องโอ้เลยนะครับตรงนี้ อ่ะเปิดที่ 6,500 ครับ FC แคปหน้าจอนะครับเนื้อเด็ดมากตรงนี้นะครับเนื้อสวย แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมานะครับ ส่งราคามาด้วยนะครับ 6,500 บาทครับ FC มาถึงองค์นี้สวยเลยนะครับ <coughs> องค์นี้เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับผมวัดระฆัง พระมีลงรักปิดทองเก่านะครับส่องให้ชมมันมาก นี่ครับโอ้โห เห็นไหมครับทองแห้งๆทองแห้งๆเนี่ยดูเนื้อนะครับ FC โอ้โห เด็ดเลย เห็นไหมครับ นี่เนื้อสวยมากนะครับ พระ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับผม สภาพใช้ นี่ครับมีทองแห้งๆคลาสสิกดีครับ FC เกศบัวตูม วัดระฆังชมด้านข้าง นี่ครับ FC สวยนะครับ ตรงนี้เนื้อสวย พาสภาพใช้นะครับ นี่ นี่ อันนี้เจ้าของเพิ่งไปเหมาบ้านมานะครับนี่ ผมก็เจอ สวนเลยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังสวยนะครับ FC เห็นไหมครับนี่โอ้หลังยังองค์ดารานะครับหลังนะครับนี่ โอ้โหสุดติ่ง จัดว่าสวย เป็นอีกหนึ่งองค์ที่สวยนะครับ นี่ครับ FC เนี่ยหลังสวยมากนะครับ นี่ ดูหน้าอย่าลืมหลังนะครับนี่ เกศโบตูบะละคังนะครับองค์นี้นะครับฟอร์มสวยดี เปิดเท่าไหร่ดี สวยๆแบบนี้ 6,500 ครับ FC เอาไวๆ 6,500 บาทครับผม แคปหน้าจอนะครับผม มา มีถูกมีแพงนะครับ FC นะครับ ตามทุนตามหน้าพระเนาะ นะครับ ราคานะครับอย่าไปตายตัวนะครับอย่าไปคิดว่า ซื้ออยู่เท่านี้ก็จะซื้อเท่านี้ท่านก็จะไม่ได้พระที่มัน เกรดสูงขึ้นไปนะครับก็จะพลาดนะครับผม อย่าไป ฟิกราคาว่าจะต้องซื้ออย่างนี้ทุกองค์นะครับ เราต้องตามหน้าพระนะครับผมอันนี้เป็น อะไรอะ ปกโพวรคังครับผม นี่โอ้โหหลังนะครับเด็ดเด็ดเลย หลังแบบนี้นะครับ จี๊ดเลยนะครับนี่แต่เป็นเกตเป็น อะไรอะ ปกโพนะครับเป็นปกโพนะครับ ปกโพนี่ทรงก็จะคล้ายๆพิมพ์เกตบตูมนะครับผม นี่พระลึกมากเลยนะโอ้โหดูฮะเน่าเลยครับ ปึ๊กเลยครับตรงนี้นะครับดูเนื้อนะครับ เก่าโคตรๆครับ FC นะครับ นี่ครับ นี่ปกโพนะครับผม ดูเนื้อนะครับโหดจัดประหลัดบอกเลยครับ ดูครับ คราบจากการใช้เดิมๆเลยครับไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลยได้มาอย่างนี้นะครับ จัดกันอย่างนี้เลยครับ FC ไปล้างเองแล้วกันเนาะ EP นี้เด็ดนะครับ FC ที่จริง นะครับผมก็อยากจะแบ่งย่อยไว้ EP อื่นนะ แต่ก็อยากให้ FC ได้เห็นนะครับ เช่าไม่เช่าซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ นะครับ ไม่ซื้อก็ ไม่เสียหายนะครับพระก็ผมเก็บไว้นะครับ วันหนึ่ง FC ก็เวียนมาซื้อผมจนได้แหละ <laughs> นะครับ เชื่อดินะครับหลายองค์แล้วนะครับบางที ลงไปไม่สนใจนะครับวนมาอีกทีเอ้าโอ้พลาดไปได้ไง ทำไมวันนั้นไม่เห็นเห็นแล้วนะครับแต่ดวงไม่สมพงกันมากกว่านี่ด้านหลังครับ FC นี่ครับ พระมีเจ้าของทุกองค์นะครับโอ้หลังนี่จุดขายเลย นะพลิกหลังมันนี่แท้ดูง่ายเลยครับ FC นะแต่ผมไม่ประกัน นะครับไม่ประกันนะครับแท้ก็ไม่ประกันเก๊ก็ไม่ประกันนะครับคุยกันตรงๆนะครับผม นี่ โอ้โหดูหลังครับ จ่ายตังค์เลยหลังนี้นะครับ นี่ครับ นะครับอย่าพลาดนะครับปกโพงนี้นะครับเด็ดเด็ดมากนะครับ FC เอาเท่าไหร่ดี สวยแบบนี้นะครับเอาสัก 7,500 เนาะ FC นะครับตามหน้าพระนะครับ 7,500 บาทครับใครชอบแคปหน้าจอนะครับ เด็ดเลยนะครับ EP นี้บอกได้เลยว่าเด็ด แทบทุกองค์นะครับ ช้าอดนะครับ FC นะครับใครไวใครได้นะครับ ใครไวใครได้นะครับ ยึกยึกจักจักก็ โดนเอาไปกินก่อนนะครับ ต้องไวนิดหนึ่งนะครับ มีมือซื้อนะครับมีมือซื้อซื้อดีๆก็มีนะครับ FC หลายท่านนะครับ ท่านไหนที่ลังเลก็ต้องยอมให้เขานะครับผม เด็ดจริงๆครับ EP นี้ FC นะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับผม ก็ มีมาแบ่งปันกันเท่านี้ก่อนนะครับFC ท่านใดนะครับชอบองค์ไหนก็อย่าช้านะครับทักมานะครับผม เช่นเคยครับนะฮะ EP นี้ก็ลากันไปด้วยเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้า EP หน้านะครับฝากติดตามนะครับฝากติดตามกันเรื่อยๆเนาะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ